Fucking quit. Kiss my family, left my
พี่ครับ พอดีผมอยากได้ตัวเหยื่อตัวนี้ครับ GT Bio Spoon นะครับ
ครับ
ผมตามมาจากช่อง KGR Shop Fishing อะครับ อยากได้มากเลย หาให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้นะ
Fucking quit. Kiss my family, left my friends, live my life before it ends.
ครับน้องนี่ไง GT Bio Spoon มีทั้งหมด4สีนะ นี่ ราคา150 บาทเองครับตามคลิปเลย
อืม ว้าว อุ้ยอ๋อ ผมลืมมาพี่ พอดีเพื่อนผมซื้อมาให้แล้วอะผมลืม โอ้ขอโทษด้วยผมลืม แต่ของดีจริงพี่แต่ว่า โอเคเดี๋ยวผมเพื่อนผมซื้อมาให้แล้ว ขอโทษด้วยนะพี่ผมยังไม่เอาตอนนี้ครับ
อ๋อครับโอเคครับ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ เมื่อวานผมเห็นในเพจอะมีพวกโปรโมชั่น Line OA ด้วยนี่ฮะ พอดีผมสมัครไว้แล้วสมัครไว้นานแล้วด้วยตอนนี้ผมพอดีมีคะแนนครบเยอะมากครบแล้วล่ะตอนที่ผมอยากได้ มีหมื่นกว่าเลยพี่ผมอยากแลกของอ่ะ นี่ฮะ
อ๋อไหนพี่ขอดูหน่อยนะครับ อ๋อตัวเนี้ยสามารถแลกซื้อในตรงนี้เลยนะครับเรากดไปที่ร้านค้าและสิทธิพิเศษเนี่ยนี่น้องสามารถกดเลยนะครับนี่ผ้าบัฟเสื้อเดี๋ยวน้องดูแล้วกันว่าน้องอยากได้อะไร
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวผมไปสั่งแป๊บนึง ครับ มาไปจัดไป ปึ๊บไป จัดไป รออะไร เรียบร้อยแต่ว่า เหลืออยู่1,400อ่ะแต่ว่าอยากเก็บไว้200ก่อนเดี๋ยวไว้ใช้วันอื่นเหลือแค่1,200แลกอะไรดีวะ เฮ้ย มีน้ำกับเอ็มร้อยด้วย เฮ้ย120เองเหรอเอ็มร้อย เอาเฮ้ยในนี้ก็มี จัดไป10 ขวดเลย1,200พอดีด้วย กดปุ๊บ เยี่ยม เรียบร้อย แต่กู10 ขวด
นี่ครับคะแนนที่น้องแรกครับเดี๋ยวเช็คสินค้าก่อนนะครับว่าพี่จัดมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ M110 ขวด อันนี้ผ้าบัฟเสื้อ KGR พันน้ำมันหย่อนรอบ จาระบี ครบนะครับ
โอเคครับครบครับครบครบครบขอบคุณมากครับ อุ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเผื่อมาแลกใหม่ถ้ามาจูบจับซะก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ฮะ อะไรวะ
Before it ends, I got away. I got up, I got out.
โอ้ยกูว่าแล้วทำไมโทรศัพท์มันคุ้นๆจัง
เฮ้ย นี่มันไลน์ OA นี่หว่า เฮ้ย หน้าจอก็ไม่ล็อกด้วย เฮ้ย เสร็จโจรละ
อ่า เสร็จกูเสร็จกู
Fucking quit. Kiss my family.